สวัสดีครับ การเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะครับ มักจะต้องเริ่มต้นด้วยการเขียนโปรแกรมแสดงผลข้อมูล แล้วก็รับข้อมูลนะครับ โดยแต่ละภาษานะครับ อาจจะมีคำสั่งในการรับและแสดงผลข้อมูลแตกต่างกันไปนะครับสำหรับภาษา Python นะครับ สะดวกมากนะฮะในการรับและแสดงผลข้อมูลนะครับ เรื่องการประกาศตัวแปรก็ง่ายขึ้นมากนะครับ ฟังก์ชันในการรับข้อมูลนะครับ ภาษา Python จะใช้ฟังก์ชัน input นะครับ โดยข้อมูลที่รับเข้าไปนะครับ จะเป็น stream ของข้อมูลที่ เกิดจากการกดทางแป้นพิมพ์นะครับ เพราะนั้นข้อมูลที่รับเข้าไปนะครับ ไม่ใช่ตัวเลขนะฮะ แต่จะเป็น string นะครับ ไม่ใช่ char ไม่ใช่อักขระนะครับ เป็น string ถ้าเรารับข้อมูลเข้าไปแล้ว ต้องการจะนำข้อมูลนั้นไปคำนวณ เช่นข้อมูลเปลี่ยนข้อมูลนั้นให้เป็นตัวเลขนะฮะ ก็ต้องใช้ วิธีการอีกวิธีการหนึ่งในการเปลี่ยนของข้อมูล นะตัวอย่างนะครับ การใช้ฟังก์ชัน input ในการรับข้อมูลเนี่ยนะครับ ผมจะให้แสดงข้อความออกมาด้วย นะเพราะฉะนั้นถ้าเราเขียนโปรแกรมนี้นะครับ คอมพิวเตอร์เนี่ย จะรอรับการกดคีย์บอร์ดนะครับ แต่ระหว่างรอรับการกดคีย์บอร์ดนั้นจะโชว์ string ตัวนี้ออกมาด้วยนะครับ เมื่อเรากด enter นะครับ ข้อมูลที่ป้อนเข้าไปก็จะเก็บอยู่ในตัวแปรที่นำมารับ นะฮะแต่ขอเน้นย้ำว่าไม่ว่าเราจะป้อนข้อมูลที่เป็นตัวเลขหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ข้อมูลนั้นจะถูกเก็บเป็น string ไม่ได้เก็บเป็นอักขระนะฮะ เก็บเป็น string นะ string คือ stream ของข้อมูลหรือ array ของอักขระนะครับ เดี๋ยวเราดูตัวอย่างกันไม่ยากนะครับสำหรับฟังก์ชันแสดงผลข้อมูลนะครับ ก็ใช้ฟังก์ชัน print นะครับ ซึ่งสามารถที่จะแสดงผลข้อมูลหลาย ๆ ค่าออกมาได้นะฮะนะแต่ว่าในการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะครับ ลองแบบนี้ก่อนนะครับ ใช้ฟังก์ชัน print print นะครับ แล้วข้อมูลที่ต้องการแสดงผลถ้าเป็น string ก็อยู่ในเครื่องหมายคำพูดนะครับ และเราก็สามารถมีหลาย ๆ ค่าได้ครับ อย่างกรณีนี้นะครับ ผมจะแสดงข้อมูล 2 ค่า ค่าแรกเป็น string ค่าต่อมาใช้คอมมากั้นนะครับ แล้วก็เป็นค่าตัวแปร นะฮะ ถ้าไม่มีเครื่องหมายคำพูดนั้นก็คือว่าอาจจะเป็นค่าตัวแปรหรือชุดของข้อมูล หรือเป็น string อะไรก็แล้วแต่นะฮะ เดี๋ยวลองศึกษาตัวอย่างนะครับ การเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรเนี่ย มักจะเริ่มต้นด้วยการแสดงผลข้อมูล กับการรับข้อมูลนะครับ ภาษา Python นะครับ เขียนโปรแกรมแสดงผลข้อมูลรับข้อมูลไม่ยากครับนะเราจะเริ่มต้นสร้างโค้ดโปรแกรมขึ้นมาใหม่นะฮะ การรับข้อมูลนะครับ ใช้คำสั่ง input นะครับ การแสดงผลข้อมูลใช้คำสั่ง print นะครับ เช่นผมต้องการให้คอมพิวเตอร์นะครับ ส่งข้อมูลคำถามนะครับว่าคุณชื่ออะไรนะผมก็ print นะฮะ แล้วก็ข้อมูลที่จะแสดงผลนะครับเป็นข้อมูล string อยู่ในเครื่องหมายคำพูดนะครับไปถามว่าคุณชื่ออะไร นะคุณชื่ออะไร นะครับนะคราวนี้เราจะให้ตอบเข้าไปนะฮะนั้นเมื่อคอมพิวเตอร์ถามว่าคุณชื่ออะไรแล้วให้เราตอบเข้าไป ในการตอบนะครับเราก็ต้องป้อนข้อมูลทางคีย์บอร์ดนะครับในการป้อนข้อมูลเข้าในคอมพิวเตอร์ก็ต้องมีการประกาศตัวแปรเพื่อจะเก็บข้อมูลนั้นนะครับผมประกาศตัวแปรชื่อว่า name นะฮะ name นะครับเท่ากับรับข้อมูลคือ input นะครับ name input รับข้อมูลเข้าไป นะฮะจากนั้นนะครับจะให้คอมพิวเตอร์ส่งข้อมูลกลับออกมาอีกนะครับตอบออกมานะฮะ print นะฮะ print นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณ นะครับ สวัสดีครับคุณแล้วก็ตามด้วยข้อมูลที่เราป้อนเข้าไปข้อมูลที่เราป้อนเข้าไปอยู่ในตัวแปร name นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นลองรันโปรแกรมดู นะฮะพอเรารันโปรแกรมนะครับระบบก็จะให้เราเซฟนะฮะเราก็ตั้งชื่อนะฮะผมเซฟว่า ex1 แล้วกันนะครับ ชื่อโปรแกรม ex1 นะฮะ รันโปรแกรมปั๊บคอมพิวเตอร์จะถามคุณชื่ออะไรนะฮะผมป้อนเข้าไปว่าชื่อธีรวัฒน์ ธีรวัฒน์นะฮะเคาะ enter ปั๊บสวัสดีครับคุณธีรวัฒน์ โอเคนะครับนี่คือตัวอย่างการเขียนโปรแกรมแสดงผลข้อมูลและรับข้อมูลง่ายๆนะครับคราวนี้ลองมาดูโค้ดที่เราเขียนกัน นะโค้ดที่เราเขียนตรงนี้นะครับเราต้องการแสดงผลข้อมูลใช้คำสั่ง print คำสั่ง print นะครับจะแสดงข้อมูลอะไรข้อมูลนั้นอยู่ในเครื่องหมายคำพูดถ้าเป็น string นะครับส่วนการรับข้อมูลนะครับใช้ฟังก์ชัน input หรือคำสั่ง input เมื่อเรารับข้อมูลแล้วต้องนำข้อมูลนั้นนะครับไปเก็บไว้ในตัวแปรนะฮะตัวแปรที่เราตั้งขึ้นมาก็ชื่อว่า name นะฮะเพราะนั้น name ตรงนี้นะครับจะเก็บข้อมูลที่ป้อนเข้าไปทางแป้นพิมพ์จากนั้นครับคำสั่ง print คำสั่งต่อมานะครับแสดงข้อมูล2อย่างนะครับข้อมูลข้อที่1คือสวัสดีครับคุณนะครับอันนี้เป็นข้อความเป็นค่าคงที่เป็น string จากนั้นนะครับตัวต่อมานะครับ <coughs> ใช้คอมมากั้นนะครับแล้วก็เป็น name เผอิญว่า name ตรงนี้เป็นตัวแปรนะครับเราก็เลยไม่ต้องเก็บไว้ในเครื่องหมายคำพูดน่าจะเห็นว่าการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python นะครับค่อนข้างที่จะยืดหยุ่น ถ้าเป็นภาษาอื่นนะครับการประกาศตัวแปร name ตรงนี้นะครับอาจต้องมีการประกาศที่วุ่นวายมากกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Python ก็มีข้อดีหลายอย่างนะครับแต่ขอให้ทุกท่านนะครับ ทำความเข้าใจคำสั่งง่ายๆแบบนี้ก่อนนะครับและลองเขียนโปรแกรมแบบโต้ตอบธรรมดานะครับฝึกเขียนโปรแกรมให้คล่องก่อนที่จะศึกษาอะไรที่มันซับซ้อนต่อไปนะฮะโอเคนะครับเพราะนั้นการเขียนโปรแกรมไม่ยากนะครับขอให้เราเข้าใจคำสั่งเข้าใจลำดับการคิดก็โอเคแล้วนะครับ โปรแกรมของเราคือต้องการบวกเลขนะครับ เราก็ต้องรับข้อมูลเข้ามาเป็น เลขจำนวนเต็มนะฮะ รับข้อมูลเข้ามามาเก็บในตัวแปร x นะฮะ ผมก็เขียนว่า x นะครับ เท่ากับ int นะครับ แล้วก็ input นะครับ input คือรับค่า นะ input นะครับ แล้วเราก็ให้โชว์ข้อความ string นิดนึงนะฮะ โชว์ว่า input a แล้วกันนะฮะ เขียนสั้นๆว่า input a เท่ากับ นะฮะ นะครับ อันนี้คือ ข้อมูล a นะครับ input a เท่ากับ นะฮะ จากนั้นนะครับ รับข้อมูลค่าที่ 2 มาเก็บไว้ในตัวแปร y นะครับ y เท่ากับ int นะครับ แล้วก็รับคำสั่ง input นะฮะ input นะฮะ โชว์ string นิดนึงนะครับ input นะฮะ b เท่ากับ นะฮะ นะครับ จะเห็นว่า 2 บรรทัดนี้นะครับ เราบอกว่ารับค่าแรกมาเก็บใน x รับค่าที่ 2 ไปเก็บใน y แต่เนื่องจากว่าคำสั่ง input นะครับ รับข้อมูลเข้ามาเนี่ยที่เราป้อนเข้าไปทางคีย์บอร์ดนะครับ มันจะเป็น string นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใช้ int ไว้ข้างหน้า เพื่อเปลี่ยนข้อมูลที่รับเข้ามานั้นให้เป็นเลขจำนวนเต็มนั่นเอง นะครับ จากนั้นนะครับประมวลผล z เท่ากับ x บวก y นะฮะ เพราะนั้นรับค่ามาเก็บใน x รับค่ามาเก็บใน y แล้วจากนั้นเอา 2 ตัวเนี่ยมาประมวลผลรวมกันไปเก็บไว้ใน z นะครับ ต่อมาก็พิมพ์ครับคำสั่งพิมพ์ก็ print นะครับ print z นะฮะผมขอตัวอย่างง่ายๆแบบนี้ก่อน นะครับ นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ input ประมวลผล output นะครับ จากนั้นลองรันโปรแกรม นะฮะ พอรันโปรแกรมปั๊บระบบจะให้เราเซฟก่อนนะครับ ผมเซฟชื่อว่า test แล้วกันนะฮะ test 1นะครับ ก็เซฟไปเป็นภาษา Python นะครับ คราวนี้พอเรารันโปรแกรมปั๊บ คอมพิวเตอร์ก็จะถามว่า a คืออะไรนะฮะ ผมใส่ a เท่ากับ 5 ใส่ a เท่ากับ6นะฮะ b คืออะไรครับ ใส่ b เท่ากับ8นะฮะ จากนั้นพอเคาะ enter ปั๊บประมวลผลเรียบร้อยนะครับ นี่คือ6บวก8เท่ากับ14นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการเขียนโปรแกรมประมวลผลนะครับ เขียนโปรแกรมง่ายๆให้ได้ก่อนนะครับ แล้วเรื่องที่มันสวยงามตกแต่งเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ที่หลังนะครับ ยังไงลองดูนะครับ ไม่ยากครับ